ไปดูการประชันกลองปุ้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 ง
เออ
อ่าเขามีการโชว์ประชันฝีมือกลองเส็งร่องคำเป็นกลองพื้นบ้านจัดงานนี้เพื่ออนุรักษ์ครับ
แต่ว่าต้องโชว์การตีแข่งก่อนแล้วก็โชว์แบบนี้นะครับในอำเภอ
โอ้โหตีกันอย่างนี้ตีกันอย่างนี้แต่เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเร่งจังหวะกันไปนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
คือที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นี่นี่อย่างที่ผมบอกไหม
อ๋อ
นี่มีจังหวะเงี้ย
นี่คือประชันกันเลย
เออบึ้งบึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้เลยเขามีการจัดงานมหกรรมเส็งกลองร่องคำกาฬสินธุ์
เออ อืม
ซึ่งเขามีการจัดการแข่งขันประชันกลองพื้นบ้านอีสานสู่มหกรรมกลองอาเซียนประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ สุดยอด
จัดขึ้นนะระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า เมษายนนี่แหละครับผลการแข่งขันเอาไปดูกันหน่อยกับคณะที่เขามาทำการประกวดมาแข่งขันกันรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกลองเสงหน้าแคบได้แก่คณะบ้านสวนโคก
อืม
และคณะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกลองเสงหน้ากว้างได้แก่คณะน้องใหม่เพชรเมืองชัย
อืม
นี่ท่านนายอำเภอร่องคำก็ได้มอบเงินรางวัลแล้วก็โล่รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณไปเนาะ
ค่ะ
เพราะทุกคนนะมีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดา
อืม
ไหนๆก็เป็นการประชันกองเสงแบบโบราณแล้วใช่ไหมให้เหล่าบรรดามืออาชีพเขาได้โชว์กันแล้ว
ค่ะ
แหมคนที่เขามาในงานเนี้ยแขกท่านผู้มีเกียรติ
ค่ะ
มามอบรางวัลอย่างเดียวไม่พอ
จ้ะ
มาประชันด้วยสิ
อ๋อเหรอ
เอ้ย
มีบรรยากาศของผู้พิเศษงานนี้ต้องเจอกันหน่อยนายอำเภอร่องคำเจอกับปลัดอาวุโส
ค่ะ
อืม
นายอำเภอปะทะปลัด
โอ้โห งานนี้ระดับบิ๊กๆเลยนะ
สุดยอดอ่ะ
แต่ละคนเขาก็ประชันฝีมือต้องยอมรับนะท่านปลัดเนี่ยท่านแก่ประสบการณ์
อืม
อืม
อาวุโสไงเป็นปลัดอาวุโสแต่เรี่ยวแรงพละกำลังอาจจะยังสู้นายอำเภอร่องคำซึ่งยังหนุ่มกว่าไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แพ้แรง
อ๋อ นิดเดียว นิดเดียวไม่เป็นไร
อ่ะสุดท้ายนายอำเภอที่ยังหนุ่มแน่นก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นฝ่ายชนะไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาไม่ได้เน้นเรื่องชัยชนะหรอกนะ
อ๋อ ค่ะ
เน้นเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ได้รู้จักกันว่ากลองแบบโบราณของทางอีสานเขาเป็นอย่างไรนะครับ
เออ ค่ะ เส็งกองร่องคำ
ใช่ สมัยก่อนเขาตีแบบบูชาพญาแถนตีขอฝนอะไรอย่างเงี้ย
นะ เออ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชาวบ้านอะไร
คุณคุณ คุณไม่ ไม่เหมือนตีกลอง
ตีอะไร
เหมือนตากผ้า
<laughs> คุณเหมือนตีโพยตีพายอะคุณชนะ
ใช่
อะไรของคุณเออ
เนี่ยเป็นนั่นน่ะเรา
อ้าว
รู้อะไรนะ
ทำไม
รู้ดิฉันรู้ รู้เยอะด้วย ดิฉันรู้เยอะด้วยเรื่องของคุณ
ไม่ใช่แค่ตากผ้าใช่ไหม?
ให้เล่าไหมล่ะ?